คำเตือน การดูคลิปนี้อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ กรุณาอย่าออกไปดูนอกบ้านตอนที่ฝนมันกำลังตกนะครับ กลับมาพบกับรายการสาระสีดำอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับเรากลับมาเอาใจคนที่ชื่นชอบการผจญภัย ค้นหาสมบัติค้นหาความลับประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเมืองลับแลกันอ่ะพูดถึงเมืองลับแลก็จะนึกถึงเป็นเมืองที่อาจจะปกคลุมไปด้วยหมอก ไม่เคยมีใครเข้าไปได้ หรืออาจจะเป็นเมืองทองคำนะครับ ที่ตามตำนานบางที่เล่าว่าเมืองลับแลเนี่ยเป็นเหมือนอีกมิติหนึ่งที่ทับซ้อนกันกับโลกมนุษย์ของเรา ฟังดูแล้วมันก็จะลึกลับหน่อยๆนะครับ แต่ทีนี้น้องๆเชื่อไหมครับ ในประเทศไทยของเราก็มีเมืองลับแลเหมือนกัน แถมมีด้วยกันสามที่ ไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่านะ แต่เท่าที่ทีมงานสาระสีดำไปหาข้อมูลมาเนี่ย มีทั้งหมดสามที่ครับน้องๆครับ มาดูทีละที่กันเลยนะฮะ ที่แรกนะครับ ตำนานที่หนึ่งเลยก็คืออำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ไหนใครอยู่อุตรดิตถ์บ้าง เคยได้ยินเรื่องเมืองลับแลเปล่า เมืองลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย อีกชื่อหนึ่งเขาชื่อว่าเมืองแม่ม่าย ซึ่งตำนานเมืองนี้นะครับ มีเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาว่า มีชายชาวไทยคนหนึ่งครับ วันหนึ่งเขาเดินหลงป่า เห็นหญิงสาวชาวเมืองลับแลเนี่ย ต่างคนต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะครับ นางคนนั้นเนี่ยก็เลยพาชายหนุ่มชาวไทยคนนี้เข้ามายังเมืองลับแล ชายหนุ่มสังเกตเห็นว่าทั้งเมืองโอ้โหมีแต่ผู้หญิงเต็มไปหมดเลย ไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียว ขนาดหมาจะเป็นหมาตัวเมียเลยนะครับผม นางคนนั้นก็จึงอธิบายว่าคนในหมู่บ้านนี้นะล้วนมีศีลธรรม มีจริยธรรมนะครับ ถือวาจาสัตย์เป็นที่หนึ่ง ใครประพฤติผิดใครประพฤติเสื่อมเสียนะครับ ก็จะโดนคนในหมู่บ้านเนี่ยโหวตออกจากบ้านไป เอ้ย ออกจากหมู่บ้านไปนะครับผม แล้วทีนี้อะไรรู้ไหมฮะ ผู้ชายส่วนมากเนี่ยมักไม่รักษาวาจาสัตย์นะครับ ชอบพูดโกหกอะไรเงี้ย ซื้อกันดั้มมา สามพัน บอก สามร้อย เขาลดราคา เออ ใครโกหกแบบนี้นะครับ ก็ต้องออกจากหมู่บ้านไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเข้าใจกฎรับทราบทุกอย่างชายหญิงสองคนนี้นะครับ ก็อยู่กินด้วยกันแบบสามีภรรยา แล้วก็มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนนะครับ ลูกชายลูกชาย สามีเนี่ยเขาก็มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองลับแลนะครับ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่คนเป็นพ่อเนี่ยสามีเขาก็เลี้ยงลูกอยู่ดีๆนะครับ แล้วคนเป็นแฟนเนี่ยภรรยาเนี่ยไม่อยู่บ้าน ลูกก็ร้องไห้งอแงขึ้นมาเลยครับ คนเป็นพ่อคนเป็นสามีเนี่ยที่เขาเลี้ยงลูกอยู่เนี่ยก็เลยโกหกกับลูกว่าแม่มาแล้วแม่มาแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้มาจริง เมื่อภรรยากลับมานะครับแบบหอบตะกร้ามานะฮะล่วงตุ๊บกับพื้นอย่างกับหนัง เอ็ม วี น้ำตาไหลเลยครับได้ยินสามีพูดแบบนั้นเธอจึงรู้ว่าสามีเนี่ยเป็นคนโกหกโอ้โหโกหกลูกก็ไม่ได้ทำให้ชาวเมืองรู้ข่าวนะครับลุมขับไล่ผู้ชายคนนี้ออกไปจากเมืองเลยครับ ทีนี้ก่อนออกมาด้วยความรักนะครับภรรยานะครับก็เอาห่อของขวัญนะครับเป็นห่อขมิ้นห่อใหญ่เลยนะห่อใหญ่มากให้กับสามีเนี่ยติดตัวออกไปจากเมืองด้วยแต่ด้วยความที่ตอนขาออกมาเนี่ยต้องเดินทางไกลมาก ฝ่ายสามีก็รู้สึกว่าหนักห่อขมิ้นเนี่ยให้มาทำไมเนี่ยยิ่งเดินเนี่ยมันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบบตอนออกจากเมืองมาโลเดียวตอนเนี้ยสิบกว่ากิโลแล้วครับผม สามีเขาก็เลยตัดใจทิ้งห่อขมิ้นห่อนั้นไปนะครับเมื่อกลับมาถึงบ้านเนี่ยเขาพบว่าเอ้ยมันมีเศษขมิ้นเนี่ย ติดอยู่ในเสื้อนะครับบางส่วน และไอ้เศษขมิ้นเนี่ยพอเขาล้วงออกมาปุ๊บเฮ้ยมันกลายเป็นทองคำ ไอ้ขมิ้นห่อเบ้อเริ่มเทิ่มอ่ะแต่เขาทิ้งไปหมดแล้วมันติดเสื้อเขามาแค่ส่วนเล็กๆส่วนเดียวขมิ้นนั้นกลายเป็นทองคำ ชายคนนั้นนะครับสามีเนี่ยเลยรีบย้อนกลับไปทางเดิมนะครับเพื่อหาถุงขมิ้นนั้นไม่ได้หาเมืองนะฮะไม่ได้จะกลับไปหาเมียแต่อย่างใดนะครับหาถุงขมิ้นที่มันกลายเป็นทองคำหาไปหามาหายไปหามา หาไม่เจอจบเลยทีนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องจากไปแบบเสียดายสุดๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับใครที่อยู่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เม้นบอกพี่หน่อยว่าเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมและมันจริงไหมอยากรู้เหมือนกันนะครับขมิ้นเป็นทองเนี่ย ต่อไปไปดูตำนานที่สองนะครับอันนี้ย้ายจังหวัดบ้างไปอยู่เมืองลับแลเขาวังสะดึงนะครับจังหวัดราชบุรี เดิมทีเขาวังสะดึงนะครับทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยมันจะเป็นปากถ้ำแต่ในปัจจุบันมันจะมีแผ่นหินใหญ่ปิดปากถ้ำนะครับซ้อนกันอยู่คือออกไปไม่ได้นะครับเข้าก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้นะครับซึ่งในถ้ำแห่งเนี้ยมันมีเรื่องเล่าเล่าต่อๆกันมาว่า ถ้ำนี้เป็นที่พักอาศัยของชาวเมืองลับแลอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งชาวเมืองลับแลเนี่ยจะมีการแต่งกายรูปร่างนะครับคล้ายกับคนไทยเลยแต่มีภาษาที่พูดต่างกัน บางครั้งจะได้ยินเสียงดนตรีไทยเป็นวงปี่พาทย์นะครับดังออกมาจากในถ้ำอุ้ย ออกแนวหลอนมากกว่าลึกลับแล้วนะฮะ แต่ทีนี้ไม่สามารถหาแหล่งที่มาของเสียงได้เออมันได้ยินที่หูแต่เอาอุปกรณ์ไปเชื่อมต่อดูมันก็ไม่รับนะครับผมซึ่งชาวเมืองเนี่ยเขาเป็นกลุ่มคนที่มีความซื่อสัตย์เหมือนหมู่บ้านแรกเลยนะครับซื่อตรงขยันทำงานรักเดียวใจเดียวไม่ลักเล็กขโมยน้อยนะครับแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มอันนี้ชาวเมืองลับแลนะ จะพบเห็นคนเมืองลับแลได้ก็ต่อเมื่อใกล้เวลาค่ำนะครับใกล้ๆค่ำประมาณห้าโมงหกโมงนะครับชาวเมืองลับแลเนี่ยจะออกมาอาบน้ำในสระน้ำด้านหน้าของเขาวังสะดึงหรือที่เรียกว่าสระพังนะครับนะครับสระพัง บางครั้งชาวเมืองลับแลนะครับก็จะลงมาซื้อเสบียงอาหารที่บริเวณตลาดนัดเชิงเขา ในฤดูน้ำหลากนะครับก็คือพวกช่วงน้ำท่วมนะ ภายในถ้ำเนี่ยมันจะมีข้าวของเครื่องใช้ครบทุกอย่างเลยพอมีงานมงคลต่างๆนะครับชาวบ้านบริเวณนั้นมักจะมายืมถ้วยยืมชามในถ้ำนี้เอาไปใช้เมื่อเสร็จแล้วก็จะล้างมาคืนให้นะครับแต่พอนานไปนานไปนานไปเนี่ยชาวบ้านเนี่ยยืมของแล้วไม่คืน ยืมปุ๊บคือแบบหายไปเลยยืมแล้วไม่คืนจนชาวเมืองลับแลเนี่ย เกิดความเบื่อหน่ายที่ หมู่บ้านนั้นมันเอารัดเอาเปรียบเราเหลือเกินปิดปากถ้ำเลยไม่เจอไม่อยากเจอกับมนุษย์โลกอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ติดต่อไม่คบค้ากับใครอีกเลยนะครับผมอันนี้ราชบุรีมีตำนานแบบนี้อยู่นะครับ ต่อไปไปดูอีกที่หนึ่งนะครับแต่ยังอยู่ในจังหวัดเดียวกันนะครับจังหวัดราชบุรีเป็นเมืองลับแลที่วัดป่าโป่งกระทิงนะฮะ เรื่องเล่าของที่นี่นะครับก็คือมีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาเคยไปที่เมืองลับแลที่วัดป่าโป่งกระทิงมาแล้วครับเขาเล่าว่าเขาเดินไปตามทางเดินชายป่าเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับต้นยูคาลิปตัสอยู่แถวเดียวตรงริมทางเดินสายตาเขาเนี่ย ก็เหลือไปเห็นหลุมกว้างหลังต้นไม้เป็นหลุมนะฮะเป็นหลุมกว้างๆเลยหลังต้นไม้ แล้วได้ยินเสียงคนดังก้องมาจากในหลุมเขาคนนี้จึงเดินไปดูนะครับแล้วเขาเห็นขั้นบันได ก็เลยเดินตามลงไปตามลงไปนะครับ ลงไปแป๊บเดียวไม่ถึงสิบขั้นก็ถึงพื้น เขาเห็นผู้คนมากมายนะครับกำลังทำกิจกรรมต่างๆบรรยากาศก็ร่มเย็นไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนข้างบนนะครับ เขาก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่นั่นเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมารยาทดีอัธยาศัยดีนะครับพูดกันดีมากอ่ะดีจนแบบโอ้พระเจ้านี่มันสวรรค์หรือยังไงเนี่ยให้ความเป็นกันเองไม่ถือตัวไม่มีเย่อหยิ่งนะฮะจนได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเขาพูดเสียงดังว่า ประตูปิดแล้วให้ผู้ชายคนนั้นน่ะรีบกลับไปทันใดนั้นนะครับทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยก็พยายามดันให้ผู้ชายคนนั้นน่ะค่อยๆขึ้นบันไดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนพ้น ปากถ้ำหลุดออกไปเลยเหมือนโดนถีบส่งนะครับพอพ้นประตูขึ้นมาปึ้ง ผู้ชายคนนั้นหันหลังกลับไปมองครับ เป็นแค่พงหญ้า ไม่มีรอยทางลงไม่มีประตูไม่มีอะไรเลยมีแค่หญ้าเลยครับที่ปกคลุมอยู่ตรงนั้นเออแม่ ก็จบไปแล้วกับสามตำนานเมืองลับแลในประเทศไทยนะครับผมไม่รู้ว่ายังมีมากกว่านี้อีกหรือเปล่าแต่ที่มันชัดๆเนี่ยที่เราเอามันวันนี้เนี่ยก็มีสามที่นี้แหละนะครับผมใครที่ชอบเรื่องแนวเนี้ยแบบเป็นแบบการ ผจญภัยหาเมืองลับนะครับที่ไม่มีปรากฏอยู่บนแผนที่อะไรทำนองนี้เนี่ยซึ่งเรื่องของเมืองลับแลนะครับก็มีปรากฏอยู่ในการ์ตูนวงกตเรื่องเฮียนหลังห้อง Comical Version ครับผมก็จะอยู่ในเล่มที่เจ็ดครับผมก็ที่จริงตอนนี้ออกมาทั้งหมดแปดเล่มแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยอ่านเลยก็ต้องบอกว่าแนะนำเพราะว่าสนุกมากๆเกี่ยวกับเรื่องผีด้วยแหละและวันนี้สาระสีดำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยครับหรือใครที่อยากดูยาวๆมี playlist ของรายการนี้อยู่แล้วนะครับยาวเก้าสิบกว่าตอนนะฮะลองไปไล่ดูกันได้เลยนะครับและหลังจากนี้ก็จะมาทุกๆวันเสาร์นะครับผมแบบนี้นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม